นะคะ เฮ็ดหยังอยู่ พอทำใจเด้อ สวัสดีทุกคนสวัสดีกันตอนเช้าๆเด้อมื้อนี้เนาะเราก็จะพาอ่าเอื้อยจ่านะคะไอ้จันเนาะก่อนที่เพิ่นจะกลับ
อ้าวยังเฮา
ก็จะพาเพิ่นไปตัดหญ้า เขาก็จะพาเพิ่นไปตัดหญ้าสวนยางเนาะเพราะว่า
พากันขึ้นไปภูเนาะ
หญ้าสวนยางของเขามันตึบแห้งแล้วเขาก็เลยว่ามีโอกาสดีเพิ่นมายามเขาก็เลยว่าที่พาไปแล้วเด้อทุกคน
เครื่องกระลุงปุ่มปั๊มเนาะ มีจะคนห้าคนด้วยรถคันเดียวเนาะทุกคนฮะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่อ่าสวนยางเลยเนาะ
เป็นทางกัน
บอก
แล้วก็ยกมือไม่เป็นอย่าง
เอ็นรถเนาะ
ไม่ตั้งทางกันแนวใส่กิน
คน ไม่มีคนนะ
ล่าสุดคือมันบ่ขึ้นภูแล้วค่ะกระโดดลงเนาะทุกคน น้องบอมแล้วก็ไอ้จันโดดลงโอ้ โห ก่อนสิมาฮอดก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
เยี่ยมลงตายเยี่ยมลงตะกอง
ทุกคนว่าจะค้นขี่นี่ห้าคน
เอาลงมาหน่อยนึงคือจะปีนเลยเนาะ
เออ
อย่างน้อยเดียวอี
โอ้โหปีน
ปีนหากูได้
ล่าสุดคือลืมข้าวกินเนาะเอามาจนครบของกินจากตำมะคุ่งจากปิ้งปลาบัดสุดท้ายแล้วคือ
บ่อยแม่มาบอก เออบอกแม่มาเถอะ
บัด
บ่อยแม่มาเถอะแล้วลงย่างมาเอานี่ก็ได้
รถไปแม่เอามาให้ก็ได้
อีพ่อกระทะอีแม่อยู่พี่เอ่ย
ยังไม่ยัง
บ่
บัดสุดท้ายคือลืมเขา คือตอนนี้เขาก็ได้แบ่งเครื่องกันแล้วก็พากันหิ้วไปคนละอย่างเนาะน้องยูเอา หมวกกันน็อก <laughs> ทุกคนอาจจะสงสัยเลยเอาหมวกกันน็อกมาเองเด้อเนาะ
เอามา
เอาหมวกกันน็อกมาใส่
เอามาใส่อันตัดหญ้าเนาะทุกคน
เพื่อบ่ให้มันดีนใส่เฮาแล้วก็เอานี่ ของกินแล้วก็ไม่ขีดยางเอามาขีดยางเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้คือจะเป็นมีดทำอิฐที่หลายหลายมือที่เฮาบ่ได้ขีด
เพิ่นจนได้มีดผู้ผู้มีดแต่เมื่อวานเพิ่นเฮาบ่ได้มา
เฮาบ่ได้มาเฮาเอ็ดอ่าดอกไฟอยู่เฮาแปลงดอกไฟ <laughs> ไปทุกคนตอนนี้ก็สิพากันย่างมุ่งหน้าขึ้นไปเนาะ
ลงไว้
อุปสรรคขึ้นไปก็คือขายขนาดเลยนะเริ่มจากต้นไปนี่ก็ได้ ให้ตาปะ สัวตัวมูตัวคู ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาเมื่อทุกคนแล้วเนาะ คือบอกกันเลยว่า ก่อนจะขึ้นมาได้ก็บ่เป็นเรื่องง่ายโอ้ยฮ้อนให้ฮ้อนว่าเนาะทุกคนแต่ว่าดีแต่ว่าขึ้นมาฮอดสวนยางแล้วบังโฮมยางแล้วก็อิดให้แบบบ่แดดส่งมาได้เนาะแต่พอกันได้รับพาคนละดวง
เรียบร้อย
ไป
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้น
ไป
นี่
ไปฉีดยาเอ้ย
อย่า อย่าใต้เอามาพ่อแม่เลย
ขึ้นไปอันตัดหญ้าช่วยเนาะคือหันคือมีจักไอเดียวเนาะทุกคนแล้วก็ไอหนึ่งให้ไอจันเพิ่นตัดเนาะละเฮา
ใต้แล้ววะ
เขาก็ได้ว่า
สี่คน
เอาผ้า
ได้เอาผ้าไปทางช่วยเพราะว่าอยากให้มันแล้วไวนะทุกคน
อ้าวคุณเพชรไต่
ช่วยกัน
ไตแล้วก็แต่ว่ามันบ่ลุกติบ่
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะมันก็แล้วไวลูกบอก
ลุกว่า
อืม
ก็ขึ้นมาทางภูละเทวแบบนี้เนาะอืม
เอาครับผิดชอบมื้อนี้มันได้ห้าแถว
ขึ้นได้ <laughs> น้องบอมเอาห้าเทว โอ้โอ้ยลืมผ้าโอ้ยตายเอาน้ำมาลืมผ้าปะนี้เนาะ เฮ้ยเนาะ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  ฮะ ผ้าอีพ่ออันนั้น เอาคนละดวงล่ะ ไปจากกระทั่งแถวนี้ ฮันแหละ เอาคนละแถวเพื่อเดินแล้วทางดีๆเด้อ ทางให้คาดได้ได้ <laughs> ให้เบิ่งอยู่ถึงเนาะมาอยู่ฟ้าได้ อยู่ถึงหันเพิ่นก็ตัดหญ้า เอาจักตัดเนาะ อาจารย์เป็นคนตัดกับพ่อเปลี่ยนกันสลับกัน เฮ้ยรู้สึกแปดแล้วรู้สึกแบบรู้สึกแปดแปดเนาะเวลาน้องแฟดขึ้นมาคิดยางอะย่านได้ทุกคนขึ้นมาเหี่ยวถึงนะเพราะว่าถึงที่มันเป็นป่าเนาะ เฮาย่านย่านคือแบบ ทุกคนเคยเห็นบ่แบบมีลิง ลิงจำพวกนึงที่แบบออกมาเป็นลิงแบบ ลิงผีนะโอ้ยบึ้งหนังหลายแล้วจินตนาการไปเอง <laughs> แม่พาพากันบึ้งหนังอะ อีอย่างสักอย่างแหละมันบ่แม่นหนังเนาะมันเป็นแบบเรื่องราวของชีวิตลิง มีลิง จำพวกหนึ่งโตแดง เป็นลิงผีสิงกับแม่ค่ะ บึ้งละ ย่านกลางคืนมาละย่านเนาะทุกคนเพราะว่ามันตึบแหงนะรู้ไหม คันตัดแล้วก็สิเห็นกันเวลาขีดยางคนละแถวก็สิเห็นกันเนาะอันนี้แม่ขีดยางคนละแถวกลางเครื่องแล้วเป็นป่าตึบแบบนี้บ่เห็นกันละย่านย่าน แต่มือนี้เราก็ได้ มาเฮ็ด ตามที่เราอยากเฮ็ดมานานเนาะตะคือตัดหญ้าส่วนยางออก เฮอเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็สิขีดยางอีกมือนี้นะเพราะว่า มือนี้หันเป็นมือที่แบบฟ้าพอดีกำลังดีค่ะถ้าฝนบ่ตกเลยสิพากันกรีดยางแล้วก็จึงกลับเฮือนเนาะ
ห้องเพนม่วนเพนนอเขาจนได้ เขาจนได้บักหลายแล้วเนาะทุกคน น้องอยู่หาแต่เริ่มนี่ <laughs> เอาได้สู้ๆได้มื้อนี้คนละแถวได้มื้อนี้นะ โอ้ยมื้อนี้คนละห้าแถวได้มื้อนี้นะ <laughs> เพื่อเอามาเข้าฮูแล้วว่ามื้อนี้คนละแถว <laughs> มาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้จักแถวคือน้องยูเอาแถวนี้แล้วก็น้องบอมเอาแถวกลางครึ่งส่วนอาจารย์หันเอาอยู่แถวถึงพุ่นเนาะแล้วก็ไอ้จันเอาอยู่แถวถึงพุ่นพ่อหันก็เอาอยู่เออพ่อหันตัดหญ้าเนาะพ่อหันตัดหญ้าอยู่ถึงพุ่นทุกคนอยู่ถึงพุ่นมาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิแล้วบ่ <laughs> เช้านี้เฮาได้เอานี้แล้วทุกคนนี่แหละ คือหญ้าลมๆนี่แหละเนาะ <laughs> อ้าวชูๆชูๆแล้วจะเลี้ยงดีโดปองหนึ่ง
ป่องมันได้บ่แม่นน้ำ
เออป่องมันอีกได้บ่แม่นน้ำได้ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเนาะทุกคนหลังจากที่เราตัดไปได้สักพักหนึ่งเนาะ จังแมนจังแมนเนาะได้หลายแท้หลายว่ะ นี่ มาได้ประมาณห้านาทีนี่เนาะนี่เนาะ <laughs> ห้านาทีซื่อๆนี่นะ หันได้ซ้ำนั้นแล้วก็ซ้ำนี้อันค่าตังมายงมาเยงกันยังไม่ได้ตัดจากบาท <laughs> หิวข้าวเช้าเออหิวข้าวสวยเดี๋ยวนี้ <laughs> คนละแถวจะกินข้าว
พอได้
โอ้
คุณดาก็จะหันมันเลยนะ คุณดาคุณดามัน
แถวเขาคือว่าตึบแถวกันนะ <laughs> เขาคือเลือกแถวผิดตึบแถวตึบว่ามึงแม่เป็นอายุโอเคอยู่ งาเด็กก็ท้อหัวท้อหัวพี่ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนอันแถวบ่ ป้าทุกคนในที่สุดก็เกือบแล้วเนาะคันบ่ขาเกือบนี่ก็สิแล้วแล้วเนาะ ทางฟางที่เราก็ได้หลายเติบเนาะพี่ ตั้งแต่เราอ่า ทางมาเราก็ได้นี่ได้หลายเติบเนาะนี่ แต่ว่าทางทางกองแถวนี้ยังยังบ่ทันได้เนาะ ยังบ่ทันได้ทางแถวอันค่าอัน เป็นตังพะบเวเนาะ อันนี้คือทางแล้วเนาะแต่ว่าทางฟากนี้ยังบ่ทันแล้ว คือว่าน้องบอมทันได้คือรับภารกิจ ไปแต่งกินท่าเพิ่นเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนสวยน้องบอมก็สิได้ไปทำอาหารท่าเพิ่น ทุกคนก็ตั้งใจกันเฮ็ดเอาแท้ว่าเนาะ เดี๋ยวมารอติดตามเบิ่งพวกเราอีกครั้งเด้อว่าพวกเราสีแล้วซ้ำใดเนาะทุกคนก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวน้องบอมจะขอตัวไปแต่งกินกันเนาะ ไปจากะทางอยู่หันส่วนน้องยูกะทางอยู่พี่ ส่วนแถวของน้องบอมก็อยู่กลางครึ่งนี่เนาะ เดี๋ยวน้องบอมสิไปแต่งกินแล้วก็ปะไว้เนาะใกล้สุดแล้วทุกคนนี่อีกน้อยนึงอยู่สามีก็สุดแล้วเนาะแต่ว่าฟากพุ่นไปพุ่นบ่แม่นส่วนยางเขาเป็นส่วนยางอาเนาะ อีกน้อยนึงก็สิสุดแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะ คือน้องยูหิวข้าวแหงกินนมเมื่อกี้นี่เกือบกินฮอตปองมัน <laughs> เป็นจังไดเมื่อยบ่ <laughs> บ่เมื่อยจักหน่อย คือตอนนี้ก็พากันขึ้นมาพักผ่อนกินข้าวสวยเนาะเป็นเวลาหนึ่งโมงเนาะ กะ ถือว่าเฮาเอ็ดครอบครัวเฮาก็หิวข้าวเฮาก็ขึ้นมา เฮาบ่ทันหิวข้าวเฮาก็บ่มาเนาะประมาณนี้ โอ้ ไอโอเค ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาแต่งกินกันเลยเนาะ ว่าแบ่งข้าวอีเมลแล้ววะ
อืมบอกกันเลยว่าเฮาสิมากินอาหารสวยมื้อนี้แม่นแต่อันแซ่บๆเนาะทุกคน เติมพลังด้วยอุ๊ยเกือบตกเที่ยง <laughs> เติมพลังด้วยแกงหน่อแล้ว
กระบตาใส่มะกรูด
<laughs> แกงโน่แล้วก็ตำหมักหุ่งเนาะทุกคนแล้วก็ป่องปลาสำเร็จรูปเนาะ
นี่เออซีมปลากินกินกินด้วย
แล้วก็จืดปลาเนาะทุกคนนี่ฮะกินกินกินเป็นยังเด้อแซ่บบ่
กินกินกินอ่ะ เออทุกคนกินข้าวสวยเนาะข้าวกินเพราะว่าหิวข้าวแฮง
ฟ้ากะฮองเนาะฟ้ากะฮองบ่ฮู้ว่ามื้อนี้
ข้าวคิดอย่างตอนแรงได้
สิคิดอย่างได้บ่เนาะ
เลยเอาใบอันหอมบัวมาบ่ได้ล้าง
ว่าแล้วเป็นผักเนา
ล้างนี่แหละ
สิแม่นผักเน่า
ล้างนี่
เราสิมาซีมตำมักหุ่งเนาะ
ว่ามันบ่บ่อันนั้น
กินบ่กิน
ที่น้องบอมตำเมื่อกี้
ไปเลยบ่ให้เจ้ากิน
อ่ะ อันจับมันกันเนี่ยๆอยู่
ไปบ่กิน
ฮะเจ้าก็บ่กิน
ไข่พุ่นเนาะแซ่บ
เจ้าบ่กินเจ้าแก่
แซ่บทุกคนเพราะชิมตำมักหุ่งเพราะ
กิน ไข่สองหน่วยกันเนา
เดี๋ยวกินเนาะ
เอา <laughs> กินกับปองปลา
กินไม่เอาไป
แซ่บเนาะ
ต้มไข่
คุณกินตาม
กินไข่
กินกินกิน
คุณกินจะสุขภาพอะไรคุณ
กินกินอยู่
<laughs> อ่ะเย็นน้องยูสิกินก็เด้อเพิ่นสิกินปลาอ่ะเอออู้
ไม่เนี่ย อันนี้พังหน้าว่ะสุ
อืม
ปอ
ไหน
พอเฮาคิดอย่างบ่ได้เลยเฮาว่าพอเมื่อเนาะ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวว่า
แท้ก็เบิ่งแม่
เดี๋ยวนั้นมันก็เศร้าเนาะ
แห้งแท้แห้งว่าเราเป็นแบบนี้อืม
มีเครื่องเหนือหัวอยู่
อืม
เมื่อกี้ท้องทุก
พุ่นน่ะ
มันมากินข้าวแซ่บบ่
เลียฮ้อน <laughs> แซ่บตอบเลยแม่
แซ่บ
เอาใจเอาแกงนอกมาแต่ว่าบ่เอาบ่วง
เขานั่งทางนี้เขาตายเลยเพียงมันเป็นเงยๆเลยสินั่งกันสิหดอย่างนี้
อ๋อมาล้างบ้างเลยเหรอ
นั่งก็
แล้วเราก็กินข้าวแล้วก็ได้ลงมาไหมเนาะทุกคน
พักผ่อนประมาณสิบสามนาทีแล้ว
<laughs> พอดีเป็นตา โอ้ย
เนาะเขาขึ้นเขาเขามาเมื่อเช้านี้มาสวยเด้เก้าโมงเขาจึงได้มาแล้ววันนี้ช่วงที่กินข้าวสวยแต่พอดีหนึ่งโมงเนาะพักผ่อนประมาณสิบสามนาทีก็ลงต่อเลยทำละ
แล้วเราก็สิได้ขีดยางอีกเลยมื้อนี้บ่เป็นเด้อเนาะขีดไปรถเนาะบ่เป็นเด้อมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เราสิได้จักแถวเนาะแล้วก็สิได้ขีดยางพร้อมบ่เนาะเกิดเหตุการณ์ผ้าฟันขาทุกคน เลือดยิ้ม นี่เนาะมันอัน โอ้ยตำหมดคลายมันเปิ้นเซอร์และถึกโซงเนาะอีกน้อยหนึ่งค่ะบ่ถึกโซงนี่คือบอกเลยว่าเข้าเลยนี่ เลือดยิ้มในที่สุดเราก็ทางแล้วเด้อทุกคนโอ้เบิ่งสภาพเนาะนี่เราก็ทางไปสุดพอดีสุดอ่าเจที่หมายไว้เนาะดินแดนหมายไว้อันนั้นของเพิ่นบ่แม่นของเฮาเนาะแถวนี่ได้หนึ่งสองสามสี่ได้สี่แถวเนาะพอก็ตัดอยู่ถึงพุ่นเนาะทุกคนนี่อ๋อไงเบิ่งสภาพทุกคนเหงื่อออกว่าซะฮ้อนเนาะฮ้อนแท้ฮ้อนว่ามื้อนี้เมื่อกี้นี่คือฝนสิตกแต่สุดท้ายบ่ตกเนาะบอกเลยเลยว่าเฮาก็สิได้ขีดยางเนาะตอนเมื่อกี้นี้ฟ้าบดเนาะว่าสิไปขีดยางแต่สุดท้ายคือฟ้าแดดออกกว่าเก่าไหมฮ้อนแฮงก็สิได้ทางไปเพิ่นก็ละจึงสิไปขีดยางต่อเนาะ เห็นแต่พอแวบๆเนาะ นี่ทุกคนรู้สึกแบบแปลนหลายกว่าเก่าเนาะแปลนหลายแหงเนี่ยเหลียวไปก็แบบเห็นทุกอย่างนะ เมื่อคืนตะกี้แล้วเนาะตะกี้ตึบแหงเนาะทีอันนี้ก็คือรู้สึกว่าแปลนหลายแล้วเนาะคุณ พอกระตัดแต่หึงพุ่นมาแล้วเนาะมาพี่แปลนบักกะลาย ไปเดี๋ยวเราสิตัดอีกก่อนแล้วก็สิไปขีดยางเนาะบัดนี้
น่ามึงนะน่าเสีย
แล้วตอนนี้เราก็ มาเฮียนขีดยางให้คนเวียงจันทน์เบิ่งเนาะสอนขีดยาง
อันนี้คือมันดนแล้วเฮาขีดบดอันนั้น ขีดบดได้
มันโดนแล้วมันแข็ง
อืมหน้าแข้ง
หน้าแข้ง
บวนบดึงออกก่อนนะอย่างบ่แข็ง
สิบเจ็ดสิบแปด
ดึงบ่ได้มันติดปากล่ะมันติดกับนั่งล่ะ
ดึง ดองง่าย
คนบุลึงเราดึงสิแล้วพูดไปคิดไปง่าย
เพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นลึง <laughs> เอา
เก็บออกก็ได้โอ้
<laughs> ละเอียดละเอียดดิเอออีบอมกับอียูตอนน้ำอิดเอ้ยละเอียด บัดหลังจากนั้นจักอันจักอันเดอกับโพเซอร์หมดแหละ
คันถ้าเอาปลายมันไปทึกลิ้นแรกไปแอะ
มันบ่สั้นมาว่ะ
อันไม่คิด
อันนี้บ่สั้นมาว่ะ
บอกดูดิ
ดีอ่ะ มันสั้นมันไหลไป
เดี๋ยวชิมมันนะคันเฮาเอสเหลืองอันปลาย
พยายามจะให้มันทึกแก่ในไอ้จัน
บ่ได้แกน
เออทึกแก่แล้วแล้ว
อันนี้หน้ามันแข็งนะไม่ได้มาแต่ว่าสิบแปดสิบเก้ามือ
เอายาวหลายสอด
เย็ดอันคืออีบอมได้มาลองเอาอันเส้นนักเก่ง
นั่นว่ะ
บ่หาบ่
ตอกใส่หน้าแข้งก่อน
บ่บ่เซาะเซาะกินมันโลด
กินเลยวะ
อืมกินมันสิโลดแต่ว่าเจ้ากินโอ้โหโหที่เขาแกนแล้วนะ เจ้าเซาะเซาะแต่แคมอันนี้นะเซาะแต่แคมแคมนี้นะไม่ต้อง เออ
เดี๋ยว
อืมประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะ
อืม
อยู่กับทิเซอร์บอมไหม
ยังกินน้อยโพดนะมันบ่ออก มันบ่ออกอย่าง ว่าจะต้องกินกินประมาณนี้กินลงประมาณนี้
เอาไล่เอาไล่แล้วแต่เพิ่เอาเขาเลิกเขาเจอบ่
เพราะว่าเขาไปมาคิดดูนี่นี่ประมาณนี้ดิ
มันก็บ่สากเนาะ
อันเดี๋ยวบ่ซาก
ถ้ายังบ่ลึงซื่อๆ
นี่นะ
ถ้ามันลึงมามันจะซากไอ้เหรอ
ผู้สิบ่ขีดยางพุ่น
เอาลงอีก กินอีกกินอีกกินอีก
เพิ่นได้จะนายสั่งเพิ่น
เจ้าเจ้า
เพิ่นได้เพิ่นได้
เจ้าต้องมาเงียบของพี่ไอ้จัน
ชิเชื่อสั่ง
พี่ก่อนนี่เจ้ากินประมาณนี้ก่อนเจ้าจึงเจ้าจึงกินประมาณนี้นะมันฮอตประมาณนี้นะเจ้าจึงไปทางข้างคือเจ้าให้ปลานะ
บอกแล้วมันปุ๊ดจัง
มันก็ทางแห้งมัน
ตา น่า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 ชิเจอบอม ชิเข้าเกณฑ์แล้วนะ
ตัดหญ้าเพิ่นเก็บ
หลังจากที่เฮาขีดยางแล้วเนาะเฮาก็สิมาหายน้ำส้มไว้แต่ว่าเฮาหิวข้าวแฮงแล้วทุกคนเฮาก็เลยว่าสิกลับลงไปกินข้าวก่อนเบิ่งฟ้าอากาศนี่ก็คือแบบฝนสิบ่ตกแล้วเนาะเฮาก็เลยว่าสิลงไปก่อนไปกินข้าวแล้วจึงสิขึ้นมาสีดน้ำส้มนี่ก็เป็นเวลาแปดโมงเนาะขีดยางแล้วไปเดี๋ยวเฮาก็สิสีดน้ำส้มแล้วก็สิเมื่อเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิหายน้ำส้มแล้วก็สิเมื่อเมื่อไปกินข้าวแล้วจึงขึ้นมาใหม่เนาะ
ก็ได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่ายังบ่ทันเช้าน้อยเนาะ
อันนี้หันก็ได้หลายเนาะอันนี้อันนี้ได้หลายอันนี้
หัว
ตัวนี้เขาก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะไอ้จันก็เอาจักเมื่อเนาะบ่ทันได้เมื่อมีแจ้พี่สาวเมื่อก่อนเนาะทุกคนนี่มีแจ้พี่สาวมีแจ้เอ้ยจ่าเมื่อแต่งกินก่อนเนาะเฮาก็
เรากำลังลงเมือเนาะจะเก็บเครื่องเก็บของเมือทุกคนค่ำแล้วตอนนี้หิวข้าวแห้ง
เรื่องราวคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนคือพาพี่สาวขึ้นมาตัดหญ้าสวนยางเนาะเนื่องจากว่าพี่สาวได้มาทั้งทีเนาะเขาก็เลยว่าเออพากันเอาเฮาเอาแหงพากันขึ้นมาตัดหญ้าเนาะน้องบอมเนาะ
แม่นเพิ่นถ้าเพิ่นบ่มีเวียกเพิ่นก็มาช่วยเฮาแบบนี้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นมีเวียกก็คือทุกคนว่าทำไมไม่เห็นมีหลายๆคนเนาะอ่าเพิ่นถามว่าทำไมไม่เห็นพี่สาวพี่ชายมาช่วยงานเลยคืออายหันเพิ่นขาเวียกเนาะแล้วก็เอื้อยก็ขาเวียกคือกัน
อายหันอายหันอยู่หลวงพระบางตอนนี้เนาะคือไปเฮ็ดเวียกอยู่หลวงพระบาง
เฮ็ดเวียกอยู่หลวงพระบาง ส่วนเอื้อยก็ขาเวียกคือกันเนาะแล้วก็เอื้อยหันถ้าว่าเพิ่นบ่ได้อ่ามาช่วยเพิ่นก็ส่งเงินมาให้เนาะบางเทื่อก็ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็
แม่น อีกเบิ่งเรื่องราวต่อไปเนาะว่าสิเป็นจังใดเรื่องราววิดีโอนี้ก็จะจบไปก่อนเนาะเพราะว่าหิวข้าวแฮงสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอลาไปขอตัวลาไปก่อนเด้อน้องบอมยังคุมให้น้องอยู่เนาะน้องบอมจะบ่ได้เข้ากล้องนำ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแฟดบอมยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าเนาะว่าสิเป็นจังใดเรื่องราวต่อไปส่วนอย่างของเฮาเนาะว่าสิได้ขึ้นมาต่อหรือว่าจังใดเนาะทุกคนพี่จ๋าจะได้กลับมื้อใดก็รอติดตามเบิ่งเด้อเดี๋ยวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายพอไปปะเลย
ไว้ได้เพิ่นไปฮอดตีพูละ ขาดแล้ว
หากตื่นตกใจ
ขาดแล้ว
โอ้ยถุงกระเป๋าคู่หมานคองใจ
โหยไปลงไปกองคุณละส่งกระเป๋าคู่ใจ
โขงกระเป๋าคู่ใจคิดอย่างเนาะขาดแล้วตอนนี้
ตื่นหมดเมื่อกี้นี้
บอกเลยว่าเป็นภาพที่น่าฮักแหงเนาะเบิ่งแต่ละคนย่างลงภูอย่างโคมแต่ละอัน
ได้ไหม
เออมาซื่อๆแม่มันจะลงไหวนะ
นั่งซื่อๆรถ เออนั่งซื่อๆรถนั่งซื่อๆเออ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 เอาอันเดิมมาพ่อจะเอาอันเดิมมาเสียงดังทัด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 อยู่
ลงโบก ไม่โอ้ย